สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพอดี วันนี้เพื่อนเขาส่งข่าวว่าให้ไปดูกล้วยที่มันมีลักษณะ แปลกๆผิดจากธรรมชาติปกติธรรมดานะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวจะขอไปถ่ายทำดูว่ามันผิดปกติยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็บอกกล้วยนี่มันขึ้นมันแทงหน่อไปออกหน่อ ออกหวีใต้ดินยังไงไม่ทราบเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหดูนี่ครับ วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนมาดู กล้วยที่ออกลูกแบบนี้ ทำไมออก หน่อติดพื้นนะ อยู่ใต้ดินเลยนะ
ออกเครืออยู่ใต้ดิน
ออกเครือใต้ดินเลยอ่ะ
ออกเครือใต้ดินออกปลีใต้ดินโผล่มาเป็นเครือเครือแรกสังเกตดูก่อนคือเครือแรกต้นแรกมันออกขึ้นก่อน
อันนี้
คือต้นแม่
จะเป็นตัวแรกเนาะเป็นหวีแรกออกปกติ
ตัวแรก ปกติ
หวีแรกปกติ
วิธีสองออกจากดิน
หวีที่สองแทงขึ้นมาจากดิน
เครือที่สองแทงจากดิน เครือที่สามกำลังจะโผล่จากนี่ <laughs> นี่อีก
นี่เดี๋ยวโอ้โหเครือที่สองนี่ขึ้นมาจากดินครับ แล้วก็เครือที่สามดูสิ
สามนี่เครือที่สามออกมาจาก
เครือที่สามก็
มันหน่อลูกของมันนะหน่อ
ใช่
ลูกมันออก
นี่เครือที่สามนี่กำลังเป็นหัวปลีอยู่เนี่ย
เป็นหัวปลี
ก็ขึ้นมาจากดินนี่แหละ แต่ว่าแทนที่จะเป็นต้นก็เป็นหัวปลีเนาะ
เป็นต้นมาก่อนแล้วกลายเป็นหัวปลี
โอ้โห
ออกก่อนกำหนดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ท้องอ้อหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอ้นี่ไม่เคยเห็นเนาะ ออกแบบนี้เนาะ
แต่ดูสังเกตอีกสองหน่อนะถ้าเกิดมีเหตุการณ์อุบัติเหตุมาก็ยิ่งไปใหญ่เลยรวยใหญ่เลย
เดี๋ยวต้องอุบไว้ก่อนว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ให้เพื่อนๆคนที่เข้ามาดูนี่เข้ามาคอมเมนต์มาถามกันเดี๋ยวจะบอก
อุบไปก่อน
<laughs>
แต่เราตัวจริงเห็นจริง
โอ้นี่ไม่เคยเห็นนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชม
สถานที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันไม่เคย
ดูนะครับเนี่ย
เจ้าของบ้านเองก็ไม่เคย
โอ้โหนี่ถ้าเกิด ไม่รู้นะเห็นคลิปนี้เดี๋ยวมากันครับ <laughs> เดี๋ยวถามอาจารย์ให้ ไม่เคยเจอนะครับก็แปลกดีนะอันนี้เป็นกล้วยที่แทงขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นหัวปลีดูใกล้ๆ เห็นไหมฮะ หัวปลี กล้วยอะไรอันนี้กล้วยพันธุ์อะไร
กล้วยพันธุ์กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย
อ๋อเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย
นี่ดูเพื่อนมันเนี่ยพื้นเดียวกันนี่คือพวกนี้เพื่อนมัน
อันนี้คือหมู่ของเขานี่
หมูของเขาเนี่ยไอ้สามสี่ต้นนี้แถวสองแถวเนี่ยทั้งหมด
หมู่ของเขาเป็นอย่างนี้เนาะ
สองแถวไอ้อันนี้คนละพัน
นี่อันนี้กลับไปดูอีกทีหนึ่งดูภาพ เห็นไหมฮะอันนี้ให้ดูให้เต็มตานะครับเพื่อนๆแฟนๆรายการ เดี๋ยวดูหน่อที่เกิดขึ้นมาใหม่ นะฮะ แปลกดี นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ท่านมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกัน
เนี่ยถาง